แชมป์เฉือนกันแต้มเดียว ลิเวอร์พูลวืดท็อปโฟร์ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงอันดับพรีเมียร์ลีก ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ของพ่อมดจอมคำนวณ ประมวลผลอันดับพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่น ฟันธงแชมป์กับรองแชมป์จะมีคะแนนห่างกันแต้มเดียวเท่านั้น มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลจ่าฝูงแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนำทัพไอ้ปืนใหญ่ฉีกหนีแมนซิตี้ไปเป็น แปด คะแนนเหมือนเดิม โดยที่เรือใบสีฟ้าลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัด หลังเปิดเอติฮัดสเตเดียมชนะลีดยูไนเต็ด สี่หนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา ขณะที่เว็บไซต์ ไฟว์ ทร์ ที เอท ของเน็ตซิลเวอร์ นักสถิติคนดังระดับโลกชาวอเมริกัน ซึ่งได้รับฉายาว่าพ่อมดคำนวณ นำข้อมูลมาประมวลหาแชมป์พรีเมียร์ลีก ในช่วงโค้งสุดท้ายที่เหลือเล่นทีมละประมาณ สิบ นัด ซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์ว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ที่ แปดสิบแปด แต้ม เฉือนแมนซิตี้แต้มเดียวเท่านั้น ส่วนอีกสองทีมที่ติดท็อปโฟร์คือแมนยูไนเต็ดและนิวคาสเซิล ขณะที่สเปอร์จบอันดับ ห้า ลิเวอร์พูลจบที่ หก ส่วนสามทีมตกชั้นได้แก่ เอเวอร์ตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์ และเซาท์แฮมป์ตัน ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวต่อเนื่อง หวังสอยแนวรับตัวแกร่งนาโปลี ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวในการให้ความสนใจคิมมินแจ แนวรับทีมชาติเกาหลีใต้ของนาโปลี มาเสริมทีมครั้งใหม่ในฤดูกาลหน้า กองหลังทีมชาติเกาหลีใต้วัย ยี่สิบหก มีสัญญาถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า โดยเขาเพิ่งย้ายมาจากเฟเนบาเช่ในฤดูกาลนี้ และกลายเป็นตัวหลักของนาโปลี ซึ่งกำลังจ่อคว้าแชมป์เซเรียอาเป็นครั้งแรกในรอบมากกว่า สอง ทศวรรษ ขณะที่ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดในรอบ ห้า ปีหลังสุดสำหรับพวกเขา หลังจากหมดลุ้นแชมป์ในทุกรายการ พร้อมกับความผิดพลาดในแนวรับที่เกิดขึ้นมากมาย รวมถึงคู่กลางอย่างเฟอร์กิลฟอนไดและอิบราฮิมโกนาเต้ ตามรายงานจากฟุตแมร์คาโต้รายงานว่าลิเวอร์พูลต้องการปรับทัพครั้งใหญ่เพื่อการเสริมทัพในฤดูกาลหน้า แม้ฤดูกาลนี้พวกเขาจะยังคงไม่แน่นอนกับการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งได้หรือไม่ก็ตาม ทั้งนี้นาโปลีคว้าคิมมินแจมาด้วยค่าตัว สิบแปดจุดห้า ล้านยูโร และแน่นอนว่าพวกเขามีการเซ็นสัญญาอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมเปิดศึกแดงเดือดนอกสนาม แย่งกันคว้าตัวเคฟรานตูราม กองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของนีซ ทีมดังแห่งศึกลีกเอิง ไปเสริมทัพหลังจบฤดูกาล ในฤดูกาลนี้ดาวเตะเฟรนช์แมนวัย ยี่สิบสอง ระเบิดผลงานให้กับนีซได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการซัดไป สอง ประตูกับ แปด แอสซิสต์ พร้อมทั้งได้รับการยกย่องว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับท็อปของวงการฟุตบอลฝรั่งเศสในอนาคต เจอร์เกนคล็อป กุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมมองหากองกลางรายใหม่เข้ามาทดแทนนาบิเกอิต้า อเล็กซ์ ออกเลด เชมเบอร์เลน และเจมินเนอร์ ที่จะย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัว ซึ่งตูรามก็อยู่ในข่ายพิจารณา ขณะที่เอริกเทนฮากนายใหญ่ปีศาจแดง ก็กำลังต้องการมิดฟิลด์สายเลือดใหม่เข้ามาแบ่งเบาภาระของคริสเตียน เอริกเซนและคาเซมิโร่ โดยมองว่าตูรามมีความสามารถเหมาะสมที่จะเข้ามาเติมเต็มปีศาจแดง ตูรามยังมีสัญญากับนีซจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีค่าตัวประมาณ สามสิบสอง ล้านปอนด์ เจอร์เกนคล็อปเอ่ยชื่อแข้งหงส์สี่คนที่โชว์ฟอร์มได้โอเค ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเผยมีผู้เล่นหงส์แดงสี่คนเท่านั้นที่ฟอร์มการเล่นโอเค หลังเกมที่ทีมของพวกเขาออกไปโดนแมนซิตี้ถล่ม สี่หนึ่ง เจอร์เกนคล็อปอ้างว่ามีผู้เล่นลิเวอร์พูลเพียงสี่คนเท่านั้นที่พอจะให้เครดิตได้บ้างจากความพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้ สี่หนึ่ง การผ่านไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในตอนนี้ดูจะไม่อยู่ในการควบคุมของหงส์แดงอีกต่อไป เมื่อโดนคู่แข่งที่สูสีที่สุดของพวกเขาในช่วงฤดูกาลหลังๆอย่างเรือใบสีฟ้า ถล่มประตูไปถึง สี่ เมตรจากฮูเลียน อัลวาเรส เควินเดบรอย อินคายกุนโดกันและแจ็คกิลลีด คล็อปที่ดูหดหู่สุดๆทำได้เพียงชื่นชมการเล่นของแมนซิตี้และเอ่ยชื่อลูกทีมที่โชว์ฟอร์มโอเคแค่สี่คน ประมาณ สี่ ตำแหน่งที่ทำผลงานโอเค กองกลาง สองคน จอร์แดน เฮนเดอร์สันและฟาบินโญพยายามอย่างมากเพื่อปิดช่องว่าง โคดี้กักโป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการครองบอลของเขา แน่นอนอีกคนคืออลิซงเบเกอร์ มันยากมาก หากคุณต้องการจะได้อะไรจากที่นี่ คุณต้องมีผู้เล่น สิบสี่ หรือ สิบห้า คน เพื่ออยู่เหนือเกมพวกเขา แต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้น